พระบรมศาสดา ยังต้องแตกสลายไปในที่สุด ภายใน3 เดือนก่อนการเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญพุทธกิจ ต่อปัญหาแก่เหล่าพุทธบริษัท ทั้งมนุษย์และเทวดา ที่ทยอยมาเข้าเฝ้า จนคลายความสงสัย ทรงสะสางเรื่องราวทุกอย่าง เพื่อให้พระพุทธศาสนา ปักหลักมั่น เป็นหลักชัยของมนุษยชาติ ตราบนานเท่านาน พระพุทธองค์ จึงทรงให้โอกาส แก่สงฆ์ทั้งปวงที่ประชุมกัน ได้ทูลถามข้อข้องใจสงสัยต่างๆแต่ก็มิได้มีภิกษุรูปใดกราบทูลถาม พระอานนท์จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุแม้เพียงรูปหนึ่ง ที่มีความสงสัยในพระรัตนตรัย ในมรรค และปฏิปทา ไม่มีเลย ข้อนี้ นับเป็นสิ่งอัศจรรย์อย่างยิ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาค ทรงเห็นว่า เหล่าพระสาวก ไม่มีใครสงสัยในธรรมวินัยของพระองค์แล้ว จึงได้ประทานปัจฉิมโอวาทเป็นอมตะวาจาว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราผู้ตถาคต จักเตือนเธอทั้งหลายให้รู้ว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงยังกิจทั้งปวง อันเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น ให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด เมื่อพระบรมศาสดาประทานปัจฉิมโอวาท อันเป็นอมตะวาจาเสร็จสิ้นแล้ว ต่อจากนั้น พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในยามสุดท้ายแห่งคืนพระจันทร์เต็มดวง ของวันวิสาขปุรณมี ดิถีเพ็ญเดือนหก ณ เมืองกุสินารา เมื่อพระชนมายุได้80 พรรษา ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ความตายนั้น เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนหลีกหนีไม่ได้ แม้แต่บรมครูของพวกเรา ก็ยังต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไม่มีใครสามารถล่วงพ้นจากความตายไปได้ แต่ทว่าก่อนตายนั้น ใครได้ใช้สังขารร่างกายที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตนเองและมนุษยชาติ เฉกดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นได้ตรัสรู้แล้วตลอด 45 พรรษา แห่งการเผยแผ่พุทธธรรม ปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคง เป็นแสงสว่างให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จนวาระสุดท้าย นับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาอยู่ในยุคสมัย ที่พระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญรุ่งเรืองอยู่ พวกเราจึงควรมาเจริญพุทธานุสติ ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสว่างที่สุดของโลก และจักรวาล